สบาย
โอ้ยทุเรียนน่ากินจังเลยอ่ะ พี่พงษ์ ทำไมพี่กลับมาเร็วจังเลยอะพี่
ยังมีหน้ามาถามอีกเหรอถ้าพี่ไม่กลับเร็วอ่ะพี่จะเห็นเหรอ ว่าลินเอาชู้เข้ามาในห้องเนี่ย
พี่ครับใจเย็นครับอย่าเพิ่งถ่ายนะพี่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 
แกอายเหรอนี่แกอายเหรอทำไมตอนทำตั้งแต่แรกไม่คิด พวกแกสองคนนี่มันเลวทั้งคู่ ไอ้คนหนึ่งก็กินไม่เลือก อีกคนก็มักมาก ไม่พอ
เออ พี่ครับ พี่ใจเย็นครับค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะ
เงียบไปเลยสารเลว แกไม่รู้เหรอ ว่าผู้หญิงเราก็มีผัวแล้ว
รู้ครับ
รู้แล้วมึงยังทำอีกเหรอเนี่ยฮะ
คุณแม่ แม่ พี่กันไม่ชอบพี่ แกทำพี่มา
ไอ้นอก นี่แกนอกใจฉันไปมีชู้กับเมียคนอื่นเหรอ
ภูมิแพ้กรุงเท
หยุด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 ฟังก่อนฟังเอาลงก่อนเอาลงก่อนฟังลุงก่อนฟังลุงก่อน
พ
ก็อย่าไปเชื่อมันนะ ไอเนี่ย
พี่บี้ทำอะไรอยู่
เลิกแถได้แล้ว ฉันเห็นคลิปแกหมดแล้ว
เออเออเออก้อยหนุ่มหนุ่มขอโทษนะก้อยก้อยยกโทษให้หนุ่มนะ หนุ่มสัญญาว่าต่อไปอ่ะหนุ่มจะไม่นอกใจก้อยอีกแล้วนะก้อยนะ
ฮะ
เสียใจด้วยอ่ะ ตลอดเวลาที่ผ่านมาแกทำผิดมาเรื่องอะไรฉันให้โอกาสให้อภัยแกมาตลอด แต่ไอ้เรื่องนอกใจไปมีชู้เนี่ยครั้งเดียวมันก็เกินพอแล้ว
ก้อย
ไสหัวออกไปจากชีวิตฉันได้แล้ว แล้วก็ไม่ต้องกลับมาอีกนะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราสองคนขาดกัน
เออแล้วแล้วแบบนี้
ตัวอ่ะ
หนุ่มจะอยู่ที่ไหนอะก้อย
จะไปอยู่ไหนมันก็เรื่องของแก ชีวิตแกที่ไม่มีฉันน่ะ มันก็เหมือนกับฟางที่โดนตัดหางปล่อยวัดนั่นแหละ
มือไม่มีมือห้านายก็เพลงภูมิแพ้กรุงเทพนี่เอง
ออกไป
เมเมจ๋า
แกไม่ต้องมาเรียกฉันว่าเมียฉันไม่มีผัวเจ้าชู้อย่างแกออกไป
พี่ป้างพี่ป้างเซ่
ออกไป ออกไป ไป
เออไปก็ได้
ไป
ไป ดีบอยดีบอยอืมอืมอย่ามายุ่งกับฟ้า อืม อืม ไหมไทยใจตะวันโอเคไหมไทย พี่เสกโลโซ
จบข่าวแล้วติดตามชมเส้นทางบันเทิงต่อด้วยละครฮักหลาย My Lady เป็นรายการต่อไปค่ะ
พุทธศาสนสุภาษิตวันนี้ธรรมะรัฐสปิสาหุทานัง ทานที่ให้แก่ผู้มีธรรมเป็นการดี
ภาพปิดท้ายวันนี้ไปดูการเวียนเทียนเที่ยงวันนะคะ เนื่องในวันวิสาขบูชาที่จังหวัดยะลา เพื่อรำลึกถึงวันสำคัญทางศาสนานะคะ แล้วก็พระคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรมพระสงฆ์พร้อมทั้งนำคำสอนในหลักธรรม ไปประพฤติปฏิบัติกระทำความดี งดเว้นการทำชั่ว เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว
งดเว้นกรรมทำชั่วเป็นต้นไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นึกว่าสีนี้มาตามหมด
เปิดวันเปิดชีวิต
มิวสิก อืม อืม อืม
การทำงานร่วมกับผู้อื่นนั้นที่จะให้เป็นไปโดยราบรื่น ปราศจากปัญหาข้อขัดแย้ง ย่อมเป็นไปได้ยาก เพราะคนจำนวนมากย่อมมีความคิดความต้องการที่แตกต่างกันไป
อ๋อ
มากบ้าง น้อยบ้าง ท่านจะต้องรู้จักอดทนและอดกลั้น ใช้ปัญญาไม่ใช้อารมณ์ ปรึกษากันและโอนอ่อนผ่อนตามกันด้วยเหตุผล โดยถือว่าความคิดที่แตกต่างกันนั้นมิใช่เหตุที่จะทำให้เป็นข้อขัดแย้ง
สดออนไลน์บักกะบู
โต้เถียง เพื่อเอาแพ้เอาชนะกัน
.com นะคะ
แต่เป็นเหตุสำคัญที่จะช่วยให้เกิดความกระจ่างแจ้ง
อย่างติดตามครู่นะครับ
ทั้งในวิถีทาง
พุทธศาส
ครับ
และวิธีการปฏิบัติงาน
สักครู่นะครับ ติดตามชมได้อีก
พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร